วันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลากิติสารมงคล วัดมรรคสำราญ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2565 เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิรับรองพิทักษ์ธรรมนฤมิต สุพิสัทธานุสรณ์ โดยมีพระครูสุเมธธรรมสาร เจ้าอาวาสวัดมรรคสำราญ เจ้าคณะตำบลในเมืองเขต 3 ประธานฝ่ายสงฆ์ พระวินยูวรรณทโร ผู้รับผ้ากฐินและปัจจัย พร้อมด้วยคุณแม่สุพรเมธาประเสริฐ ตลาดเจ๊พร คุณแม่คำพันธ์ปัฏฐามัง คุณแม่วันรัตน์มโนเย็น คณะศิษยานุศิษย์วัดมรรคสำราญ พุทธศาสนิกชนจังหวัดขอนแก่นและต่างจังหวัด ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีครั้งนี้
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณแม่คำพันปัตถามัง พร้อมพี่น้องชุมชนดอนย่านางหลังศูนย์ราชการ และศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับผ้าอาสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณา เห็นสมควรแก่พระวิญญู ปนคโร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร ก็ขอให้ทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ
ทั้งนี้กฐินเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาทเป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนแล้วสามารถรับมานุ่งห่มได้โดยคำว่าการทอดกฐินหรือการกรานกฐินจัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดเวลา คือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้ นับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12เท่านั้นโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์พระภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุดดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยจำเพาะ